และแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณคณะกรรมการของเราทั้ง 3 ท่านด้วยนะคะ ขออนุญาตกล่าวขอบคุณแล้วก็เดี๋ยวให้ทุกท่านปรบมือทีเดียวเลยนะคะ ขอขอบคุณนะคะ ท่านคณะกรรมการคนที่1นะคะ ท่านทันจิราศรีจตะนะคะตำแหน่งประธานชมรมกลุ่มรวมพลคนฮักเต้นเจียงไฮ้นะคะสังกัดการกีฬาแห่งประเทศไทยและจังหวัดเชียงรายค่ะขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งนะคะขอบคุณค่ะ ค่ะและก็ขอบคุณนะคะสำหรับท่านกัญญณัฐนะคะเนตรสุวรรณเจ้าของธุรกิจตึงโหนง Acting House เสื้อผ้าพื้นเมืองและการแสดงนาฏศิลป์ประยุกต์นะคะและก็ท่านที่3นะคะท่านกนกนฤมลช่างแก้วอาจารย์ประจำกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะโรงเรียนอบจ.เชียงรายค่ะขอเสียงปรบมือดังๆให้ท่านคณะกรรมการทั้ง3ท่านเลยค่ะ เอาละค่ะตื่นเต้นนะคะในวินาทีนี้ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะทางเราก็พร้อมเช่นเดียวกันค่ะ และลำดับต่อจากนี้ไปขอเรียนเชิญท่านประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงรายนะคะท่านสุธีรพงษ์วันชัยธนวงศ์เป็นผู้มอบรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่2ค่ะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านอีกครั้งหนึ่งค่ะบนเวทีเลย เดี๋ยวเราจะทราบผลแล้วนะคะอ๋อด้านหน้าค่ะขออนุญาตนะคะขอไปเป็นด้านหน้าแล้วกันนะคะเพื่อความสวยงามของภาพถ่าย โอเคค่ะ เมื่อพร้อมแล้วนะคะ ทางเราขออนุญาต ประกาศผล รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่2ได้แก่ทีมอะไรดีคะ ลุ้นระทึกอีกครั้งหนึ่ง และผู้ที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่2ในการประกวดรำวงย้อนยุคในปีนี้ได้แก่อำเภอ ช่อชัยพฤกษ์อำเภอเวียงชัยค่ะ เชิญเลยค่ะขออนุญาตเรียนเชิญมารับรางวัลแล้วก็ถ่ายภาพร่วมกันนะคะ และเดี๋ยวเราจะถ่ายภาพรวมอีกครั้งหนึ่งค่ะอย่าเพิ่งหายไปไหน แสดงความยินดีกันด้วยขอเสียงปรบมือยินดีอีกครั้งหนึ่งค่ะ ทำกันเต็มที่แข่งกันมาหลายแมตช์จริงๆค่ะวันนี้ ต้องบอกว่ากรรมการหนักใจมากๆเลยนะคะ โอเคค่ะและอย่าเพิ่งไปไหนนะคะเพราะว่าองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงรายนำทีมโดยท่านนายกนะคะแล้วก็ทีมผู้บริหารนะคะจะแจกนะคะถุงผ้าในงานมหกรรมไม้ดอกนะคะเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับผู้เข้าแข่งขันนะคะที่เหลือด้วย ต้องบอกว่าวันนี้ทำเต็มที่มากๆนะคะ โอเคค่ะขอบคุณนะคะประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงรายนะคะท่านสุร พงศ์นะคะสุธีรขออภัยค่ะสุธีรพงศ์วันชัยธนวงศ์นะคะที่เป็นผู้มอบรางวัลนี้ให้ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งให้กำลังใจค่ะ สุดยอดมากๆเลยค่ะ และสำหรับวินาทีนี้นะคะ เราจะขออนุญาตประกาศรางวัลที่2นะคะ หรือว่ารางวัลรองชนะเลิศอันดับที่1และลำดับนี้ขออนุญาตเรียนเชิญนะคะ ท่านนพรัตน์นะคะถาวงศ์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดน่านเป็นผู้มอบรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่1ให้กับการแข่งขันรำวงย้อนยุคทีมที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่1ขอเรียนเชิญค่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านหน่อยค่ะ วินาทีนี้ตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ ทีมไหนดีคะ ทีมไหนดีเอ่ย ส่งเสียงดังส่งเสียงดังๆเสียงเชียร์ดังๆได้เลยนะคะ และผู้ที่ได้รับรางวัล รองชนะเลิศอันดับที่1ได้แก่อำเภอ ได้แก่อำเภอนครเทิงเรืองใจอำเภอเทิงค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ ทีมนครเทิงเรืองใจนะคะเข้ามารับรางวัลนะคะ ส่งเสียงเชียร์อีกนิดนึงค่ะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะขอให้ทีม ที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่1นะคะ ถ่ายภาพนะคะ ทำเต็มที่กันมากๆแล้วก็สู้กันสุดๆเลยวันนี้ก็สวยงามกันมากๆคะแนนไม่ต่างกันมากเลยค่ะ ค่ะและหลังจากนี้นะคะก็ท่านนายกอยู่สักครู่นะคะเพื่อแจกนะคะถุงผ้าเป็นกำลังใจนะคะให้กับผู้เข้าแข่งขันทุกคนเลยนะคะสำหรับทีมนครเทิงเริงใจนะคะวันนี้ก็ถุงผ้านะคะ ได้การสนับสนุนจากท่านนายกนะคะองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงรายนะคะเป็นผู้มอบให้เพื่อเป็นกำลังใจนะคะปีหน้ามาชิงแชมป์ใหม่ได้เลย จัดงานทุกครั้งร่วมเข้าแข่งขันทุกครั้งเป็นขวัญกำลังใจที่ดีและเป็นการสืบสานวัฒนธรรมด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณท่านนายกนะคะนพรัตน์ถาวงศ์นะคะ ท่านนายกจังหวัดน่านนะคะอบจ.จังหวัดน่านค่ะขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งค่ะ เอาละค่ะวันนี้ เราได้ผู้ชนะเรียบร้อยเดี๋ยวขออนุญาตเล่นใหญ่กันสักครู่ได้ไหมคะ ดังกว่านี้สมกับคำล่ำลือที่เราได้วันนี้ดังอีกไหมคะ ในใจทุกคนลึกๆรู้แล้วฉันได้แล้วนะคะวันนี้ งั้นก็ขอเรียนเชิญผู้มอบรางวัลที่หนึ่งของเราในวันนี้กันก่อนเลยละกันขออนุญาตเรียนเชิญท่านนายกนกอาทิตตาธรวันชัยธนวงศ์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงรายเป็นผู้มอบรางวัลชนะเลิศในวันนี้ค่ะ ขอเสียงปรบมือดังกว่านี้ค่ะดังอีกค่ะ เยี่ยมมากดีมากค่ะ ส่งเสียงให้กำลังใจท่านนายกได้นะคะไม่ติด <laughs> โอเคค่ะ เมื่อท่านรู้แล้วนะคะ ขออนุญาตประกาศผลรางวัล รางวัลชนะเลิศ การประก วดรำวงย้อนยุคณข่วงวัฒนธรรมล้านนาและชาติพันธุ์ในงานมหกรรมไม้ดอกอาเซียน 2022 ขอเสียงปรบมือแสดงความยินดีให้กับทีมอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยอีกครั้งขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ เย้ดีใจด้วยนะคะวันนี้ดีใจกับทุกทีมเลยนะคะถือว่าทุกทีมทำได้เต็มที่มากๆแล้วก็ขอแสดงความยินดีกับแชมป์ของเราในปีนี้ด้วยค่ะ และก็รับถุงผ้านะคะจากท่านนายกเลยนะคะ ก็เป็นถุงผ้าจากการสนับสนุนองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงรายนะคะ ซึ่งเป็นการช่วยลดภาวะโลกร้อนด้วย ที่สำคัญเลยค่ะมีกิจกรรมดีๆแบบนี้อย่าได้พลาดกันทีเดียวค่ะและต้องขอบคุณองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงรายนะคะที่ได้จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ด้วย สำหรับตอนนี้นะคะ ทุกท่านอย่าเพิ่งไปไหนเดี๋ยวเราจะมาร่วมกันนะคะรำวงด้วยกัน5เพลงทั้ง3ทีมแล้วก็รวมไปถึงแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่อยู่ในงานนี้ด้วยเดี๋ยวเราจะขอรวมทีมถ่ายรูปนะคะทั้งแชมป์นะคะแล้วก็รองชนะเลิศอันดับที่1แล้วก็รองชนะเลิศอันดับที่2ค่ะ เรียนเชิญนะคะด้านหน้าเวทีเลยค่ะถ่ายรูปกับผู้บริหารของเรานะคะรวมไปถึงท่านนายกของเราด้วยนะคะลำดับต่อจากนี้ไปนะคะขออนุญาตเรียนเชิญท่านนายกอยู่ต่อนะคะถ่ายรูปสักครู่ค่ะแล้วก็ขออนุญาตเรียนเชิญท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดน่านนะคะท่านนพรัตน์ถาวงศ์นะคะเรียนเชิญถ่ายรูปร่วมกันค่ะรวมไปถึง ประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงรายนะคะท่านสุธีรพงษ์วันชัยธนวงศ์นะคะเรียนเชิญด้านหน้าเวทีค่ะรวมไปถึงนะคะ คุณอัญลักษณ์นะคะกายาชัยค่ะที่ปรึกษานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงรายค่ะและก็คุณสมนึกใจจักรนะคะเลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงรายค่ะและก็ท่าน ยานฤทธิ์นะคะ ท่านยานฤทธิ์ ผลสมสุขนะคะ รองปลัดนะคะองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงรายค่ะและก็ท่านผอ.นะคะผู้อำนวยการ การสำนักการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะท่านเกียรติคุณจันแก่นค่ะและก็ท่าน อัมพรนะคะเรือนทรายนะคะผู้อำนวยการกองเจ้าหน้าที่และก็ท่านนิโรบลนะคะชาติเงินนะคะผู้อำนวยการกองสวัสดิการสังคมค่ะและก็ท่านเชิดทรงนะคะฤทธิ์จิตเพียรนะคะผู้อำนวยการการท่องเที่ยวและกีฬาค่ะและก็ ท่านสมาชิก สภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงรายค่ะเรียนเชิญบนเวทีได้เลยนะคะ และก็ท่านผอ.นะคะ ส่วนส่งเสริมการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะท่านทิติวัฒน์นะคะไลสิริพันธ์ค่ะขอเรียนเชิญทีมผู้บริหารทุกท่านนะคะขึ้นถ่ายภาพบันทึกความตื่นเต้นและดีใจในวันนี้นะคะ ถือว่าเป็นการแข่งขันนะคะอันยาวนาน ที่ตั้งแต่เริ่มเปิดงานนะคะมหกรรมไม้ดอกอาเซียนปี 2022 นี้